สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้หญิงอยู่ที่ The Florist Cafe นะคะ คาเฟ่ที่มีดอกไม้นะคะเขาจะมีร้านดอกไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ที่ร้านนะคะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะคะ มีดอกไม้สดนะคะ แล้วก็มีดอกไม้แห้งนะคะ สาวๆน่าจะชอบนะคะ แก้วนี้จะเป็นชากุหลาบลิ้นจี่นะคะ มีดอกกุหลาบมาด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในร้านกันนะคะ
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight eyes you are real right now.
สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวพัทยาอย่าลืมแวะมาร้านนี้นะคะ The Florist Cafe นะคะ คาเฟ่สวยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ